สวัสดีครับ เช้านี้เราจะออกเดินทางนะครับ ไปใกล้ๆแถวนี้แหละครับ เนื่องในวันเข้าพรรษานะครับ ก็จะไปชมวัดแถวๆนี้แหละครับ ก็ติดตามดูนะครับว่าจะเป็นวัดอะไรนะครับ ก็สั้นๆนะครับ ในรายการของช่องน้องหลี่หมิง Channel นะครับ พอดีน้องหลี่หมิงโตแล้ว คุณพ่อก็พอมีเวลาจะทำรายการเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ พอเป็นประโยชน์แก่สังคมนะครับ ก็ติดตามนะครับ ออกเดินทางครับ ครับ ก็ออกเดินทางกันแล้วนะครับ กำลังขับรถออกนะครับ สภาพท้องฟ้าก็แจ่มใสนะครับ วันนี้ฮะมีแสงแดดก็พอประมาณนะครับ ก็ท้องฟ้าในช่วงบ่ายๆก็น่าจะมืดครึ้มนะครับ ช่วงนี้ก็ประเทศไทยนะครับครับประเทศไทยประเทศที่มีอารยธรรม ประเทศที่มีคุณค่ามีความงามนะครับ ทางวัฒนธรรมและก็ประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับ ธรรมเนียมของชาวพุทธนะครับ ซึ่งเป็นศาสนาที่คนส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะครับ นับถือก็จะเดินทางไปวัดไปวาทำบุญทำทานไหว้พระฟังธรรมนะครับ อันเป็นประเพณีหรือเป็นวัฒนธรรมที่สืบเนื่องกันมาอย่างยาวนานนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเรานะครับ ได้ประกาศ พระธรรมคำสอนแล้วก็ มีขนาดองค์ประกอบของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบเมื่อวานนะครับ วันอาสาฬหบูชา วันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเข้าฤดูฝนนะครับ พระพุทธองค์จึงตรัสให้กับพระภิกษุสงฆ์ว่า อย่างดการเดินทาง 3 เดือนนะครับ เพราะว่าจะไปเหยียบข้าวเหยียบไร่ของชาวบ้านนะครับทำให้พืชพันธุ์ธัญผลเสียหายนะครับ แล้วก็ให้อยู่วัดวา ปฏิบัติธรรมนะครับ อันไม่สะดวกเนื่องจากฝนตกนะครับ ก็กำลังออกเดินทางนะครับ ก็ติดตามกันนะครับ ครับผมว่าจะเป็นวัดไหนที่ใดนะครับ ชัดเจนนะครับข้างหน้านะครับ ประเทศไทยนะครับ ธงชาติไทย สว่างไสวบนยอดเสานะครับ ดินแดนนี้เป็นดินแดนเสรีภาพนะครับ เป็นดินแดนที่ปลอดภัย เป็นดินแดนที่ ประเทศชาติไหนๆถ้ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็ต้องหลงไหลนะครับในประเทศเรานะครับ คนไทยน้ำใจงาม มีน้ำใจเกื้อกูล แล้วก็ มีความรู้พัฒนาตนอยู่ตลอดเวลาไม่แล้งน้ำใจนะครับ มีจิตใจงดงามไปลามาไหว้ จิตใจอ่อนโยนชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ผิดจากนี้ก็เป็นคนส่วนน้อยของประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามที่ผมกล่าวเอ่ยมานะครับ ติดตามครับผม ครับก็ตรงนี้เป็นโรงเรียนสิรินธรนะครับเป็นโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยนะครับสวยงามครับผมประเทศไทยเนี่ย ก็มีระบบการศึกษาที่พัฒนานะครับสวยงามแล้วก็ทันสมัยนะครับประชาชนได้รับความรู้นะครับถือว่า เป็นประเทศ ที่พัฒนาในทุกๆด้านนะครับอยากจะเรียกประเทศตนเองว่า ประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับฝรั่งมังค่ามาเจอระบบคมนาคมระบบต่างๆของประเทศไทยเราตอนนี้ต้องเอ่ยคำว่า ตะลึงอย่างเดียวครับยุโรปบางประเทศ ก็อาจจะสู้ประเทศเราไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับถนนหนทางนะครับในระบบอบต.นะครับได้พัฒนานะครับสะอาดสะอ้านนะครับ สะอาดสะอ้านเดินทางสะดวกนะครับ มีป้ายบอร์ดทางมี เขาเรียกว่าต่างๆเนี่ยชัดเจนนะครับ คือเป็นประเทศที่ไม่หยุดการพัฒนาเลยครับนะครับใครๆได้มาอยู่จะต้องหลงไหลนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ครับ ระบบการเข้ามาทำงานเพื่อประชาชนก็เป็นระบบการเลือกตั้งเข้ามานะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องตั้งใจทำเพื่อประชาชนให้สมกับงบประมาณนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำไม่ดีประชาชนก็จะไม่เลือกเข้ามาอีกนี่แหละ การเลือกได้เนี่ยเลือกแล้วเลือกอีกเนี่ยก็คือเป็นข้อดีของระบบเสรีระบบโลกประชาธิปไตย นะครับที่ว่า ประเทศเราโชคดีมากที่มีระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับเป็น ระบบระบอบของประเทศเราที่ดีมากๆครับ ครับแถวนี้ก็เจริญมากๆเลยนะครับ มีหมู่บ้าน เป็นแบรนด์ดังๆนะครับ ตั้งแต่มีเซ็นทรัลนครปฐมมาเปิดเนี่ย ก็จะมีแบรนด์ดังๆมาเปิดที่ดินแถวนี้ก็ราคาก็พุ่งกระฉูดนะครับราคาบ้านแถวนี้สมัยก่อนซื้อล้านกว่า2ล้านกว่าเดี๋ยวนี้ก็เถิบมาเป็นนะฮะ4ล้าน5ล้านและพอเซ็นทรัลเปิดนะครับก็กระเถิบมาเป็น5ล้านถึง10ล้านนะครับโอ้ยยังคนไทยจะหาตังค์ซื้อทันไหมเนี่ยนะครับเศรษฐกิจก็ไม่ดีแฟบๆแบบนี้ต้องมาวัดไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอาจจะมีรางวัลที่1มาเยือนท่านๆนะครับงวดใดงวดหนึ่งก็เป็นได้นะครับมีหวังยังกว่าไม่มีหวังนะครับ คาดหวังดีกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะครับ ก็ หากบุญวาสนานำพาดีก็อาจจะทำให้ท่านมีโชคก็ได้นะครับวิวสวยครับมีการพัฒนาหมู่บ้านอย่างต่อเนื่องในย่านนี้นะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับใช้เวลาไม่นานนะครับออกเดินทางมานะครับเห็น ข้างหน้าขวามือแล้วนะครับ แวบๆนะครับ ก็ติดตามรับชมกันนะครับถือว่า พ่อน้องหลี่หมิงเนี่ย ครั้งแรกทำ YouTube เนี่ยก็คือ ทำภาพน้องหลี่หมิงแต่ว่า ไม่ได้เป็นระบบนะครับต้องการเหมือนกับบันทึกเก็บความทรงจำอะไรไว้แค่นั้นนะครับตอนนี้น้องหลี่หมิงโตแล้วนะครับคุณพ่อพอมีเวลาก็ อยากจะทำ YouTube นะครับเป็นบันเทิงอดิเรกบันเทิงนะครับในยามว่างนะครับก็มาถึงแล้วนะครับวัดไหนก็ดูที่ป้ายวัดได้เลยนะครับ เราจะพาท่านมากราบพระนะครับ ในวันเข้าพรรษาวันนี้นะครับวัดบางแขมนะครับเข้าขออนุญาตกราบนมัสการนะครับเข้าวัดนะครับโอเคนะด้านซ้ายมือของวัดเนี่ยสิ่งที่เป็นแบรนด์คู่กับวัดในภาคกลางนะครับเป็นส่วนใหญ่ก็คือโรงเรียนวัดนะครับโอ้น่ารักน่าชังนะครับมีสนามฟุตบอลเขียวขจีสวยมากๆครับโรงเรียนวัดบางแขมนะครับด้านนี้ก็เป็นโอ้พระอุโบสถหรือเป็นศาลาการประเรียนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้สวยมากครับอาณาบริเวณนะครับชัดเจนเลยครับ นะครับวัดบางแขมอุโบสถนะครับสวยงามร่มรื่นนะครับ เป็นวัดที่แบบมีพระเกจิดังนะครับขลังเหนียวแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับหลวงพ่อยิ้วหลวงพ่อเที่ยงวัดบางแขมครับนี่โรงเรียนนะครับโรงเรียนวัดคู่นะครับคู่กับวัดโรงเรียนมีสนามฟุตบอลโอ้ยน่ารักน่าชังสวยงามมากเลยครับ นะครับเราติดตามกันดูนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในต่อ นะครับ ครับก็มีร้านค้านะครับมาออกร้านทำบุญนะครับ ก็อันนี้เป็นป้ายของเมื่อปี2563นะครับ ออกวัตถุมงคลรุ่นแรก นะครับก็เป็นป้ายวัตถุมงคลเมื่อปี63นะครับ ท่านใดไม่มีก็เก็บได้นะครับ อันนี้เป็น <coughs> ประตูทางด้านข้างนะครับ ด้านข้างของวัดบางแขมนะครับ เป็นพระกิ่งเดียวของจังหวัดนครปฐมนะครับ พระกิ่งดังครั้งนะครับเป็นสาย วัดบางแขมแล้วก็สายวัดสุทัศน์นะครับ น่าใช้มากๆนะครับผมเป็นคนหมู่8นะครับก็ อยู่ไม่ไกลจากวัดนะครับใช้ พระหลวงพ่อยิ้วอยู่แล้วครับผมนะครับอุโบสถสวยงามตามากครับ นะครับอุโบสถสวยงามตามากอาณาบริเวณวัดก็ สะอาดสะอ้านครับนะครับ อันนี้เป็นหอระฆังนะครับประจำวัดที่ต้องมี นะครับเราไปดูพระกริ่งจำลองนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค วันพระนะครับมาชมวัดชมวาอารามกันนะครับสวยงาม ครับคนไทยเราก็ เป็นวัฒนธรรมธรรมเนียมเป็นประเพณีนะครับ ไหว้พระ ฟังธรรมนะครับ สวยไหมครับสวยไหมครับโอ้ท้องฟ้าก็สวยมากๆเลยวันนี้ ท้องฟ้าสวยมาก นะครับฟ้าสวยที่บางแขมนะครับ โอเคเรามาดูพระตรงนี้นะครับเป็นพระกริ่งขนาดใหญ่นะครับเป็นพระกริ่งบางแขมหลวงพ่อที่อยู่ข้างหลังก็คือ หลวงพ่อโตนะครับ ก็ กราบนมัสการนะครับ หลวงพ่อโตอันนี้เป็นพระกริ่งหลวงพ่อหลวงต้นพระกริ่งบูชานะครับของวัดบางแขม สวยมาก ดูครับ ความงามของพุทธศิลป์ความงามของพระพุทธรูปนะครับ สวยงาม นะครับท่านใดสะดวกอยู่นครปฐมก็เดินทางมาทำบุญนะครับ สาธุสาธุสาธุ กวางน้อย กวางน้อย น่ารักน่าชัง โอเค ทุกครับ กราบหนึ่งกับสองกับสามครับหลวง พ่อโตหลวงพ่อยิ้วหลวงพ่อเที่ยงวัดบางแขมครับ มณฑป ของ หลวงพ่อเที่ยงนะครับมณฑปสวยงามมากๆ นะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดหนึ่งครับ ดูครับเป็นมณฑปหลวงพ่อเที่ยงหลวงพ่อยิ้วนะครับ ครับ ขอเข้าไปกราบนิดหนึ่งครับ ดูครับเข้ามาแล้วนะครับ เจอภาพพระกริ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ครับ ดูครับ วันเข้าพรรษานะครับมากราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มากราบหลวงพ่อเที่ยงพ่อยิ้วนะครับบ้านอยู่หมู่8นะครับ เป็นลูกเป็นหลานอยู่บางแขมนะครับ ทุกครับขออนุญาตนะครับ องค์ด้านนี้คือหลวงพ่อยิ้วนะครับเป็นรูปหล่อนะครับองค์ด้านนี้คือเป็นหลวงพ่อเที่ยงนะครับ เป็นพระ ของชาวนครปฐมเองนะครับผม พระเครื่องมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพระกิ่งบางแขมนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับ ผมเองก็ถือว่ามีบุญที่ว่า ได้มีครอบครองอยู่หลายองค์นะครับไว้สืบลูกสืบหลานในฐานะที่อยู่วัด บ้านอยู่บางแขมนะครับ โอเค ครับ ถ่ายสลับกับสเตเดียมของบางแขมสเตเดียมนะครับนักเรียนนะครับสนามฟุตบอลน่ารักน่าชังมากๆเลยนะครับมุมนี้ก็สวยงามมากเลย นะครับ มุมนี้ก็สวยงามมาก นะครับมุมนี้ก็สวยงามมากนะครับพระอุโบสถอันนี้ พระเที่ยงพ่อยิ้วนะครับ สวยมากครับ โอเค ครับไม่เป็นไรครับ ใช่ร้อนมากครับ
8 ปี 9 ปีก่อน
สวัสดีครับ มาแต่ก่อนมากราบแล้วนะครับอยู่หมู่8นี่เองครับ สวยมาก <laughs> สวัสดีครับวันก่อนมาบูชาไปแล้วครับ <laughs> 2-3 วันที่แล้ววันนี้ไม่ได้ห้อยมา <laughs>